สวัสดีค่ะ สุภานัยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ พระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วนะคะ แล้วก็ เป็นวันที่ 8 เมษายน 2565 เราก็ยังอยู่ใน ช่วงของ โรคโควิด -19 กันอยู่นะ แล้วก็ มีการใส่แมส นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่าง นักท่องเที่ยวก็บางตาเพราะว่ายังไม่ได้เปิดประเทศเต็มที่นะ ก็ยังพอมี นักท่องเที่ยวประปรายนะคะ เริ่มเข้ามาบ้างแล้ว แต่ถือว่า ใครที่ชอบบรรยากาศ วัดพระแก้วแบบเดิมๆแบบที่ไม่มีคนน่ะ ก็มาได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย โปร่งโล่งมาก เทียบกับตอนก่อนโควิด ซึ่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจีนเต็มไปหมด ไม่ค่อยมีที่ว่างให้คนไทยอย่างเราเดินเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือโล่งมากแล้วก็แบบว่า เหมาะกับการที่จะมาไหว้พระขอพร เพราะว่าวันนี้วันที่8 เมษายน นะเป็นวันที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีเป็นเข้าตำแหน่งเกษตรเนาะ ก็เป็นอันเป็นฤกษ์งามยามดีที่ เราจะมาขอพรพระนะขอให้ พระคุ้มครองดวงชะตาของเรานะ วันนี้ก็มาแต่เช้าเพื่อที่จะมาไหว้พระนะคะ แล้วก็ จะไม่ร้อนจนเกินไปนัก นะก็มานั่งพักก่อนที่จะเข้าไปสู่ พระบรมมหาราชวังด้านหลังนะคะก็ งานก่อสร้างด้านหน้าก็ยังเขาก็ยังทำกันอยู่เนาะ เขาก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะคะ ก็เชิญชวนเที่ยวกันเพราะว่า โอกาสที่ นักท่องเที่ยวบางๆอย่างเงี้ยน้อยแล้วนะเพราะเดี๋ยวพอนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเราก็จะ สู่บรรยากาศแบบว่าคนเต็มไปหมดเหมือนเดิม <laughs> แต่ตอนนี้ รู้สึกว่า สิ่งช่วงชิง นะความ โอกาสอันดีอันนี้สักก่อนนะวันนี้ก็ยังมาแบบแล้วก็มี ของที่ระลึกนะคะที่ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานทางประวั ติศาสตร์คือเจลล้างมือพระราชทาน ซึ่งเรา เขาแจกทุกคนนะคะเขาแจกทุกคนไว้ตรงทางเข้าวัดพระแก้ว ก็มีสี เหลืองกับสีฟ้าแล้วก็เอาสีเหลืองมาเนาะก็มีการเขียนตรงนี้ว่าพระราชทาน ซึ่งเราเก็บไว้เป็นของที่ระลึกออกมา เราจะไม่ใช้หรอก เราจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราได้ เจลพระราชทาน <laughs> นะคะ เพราะว่าเราก็มา นี่มีพี่ๆทหาร เดี๋ยวให้พี่ๆทหารเขาเดินสวนสนาม เขาเดินเปลี่ยน พี่ๆทหารเขาก็เปลี่ยนผลัดกัน เปลี่ยนกะกัน พรึบพรับ น่าดูชมเลย เนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวมีบางตามาก เพราะว่ายังไม่เปิด คือเราเปิดแล้วแต่ว่าทางจีนเขายังไม่ปล่อยคนออกมาเท่าไหร่ ก็จะมีคนบางๆอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะ มาเที่ยวกัน เราเจ้าของประเทศเราก็มาเที่ยวกันตอนช่วงนี้แหละถึงจะ โอเค <laughs> นะ นะคะก็ ท่านนี้ทักทายท่านนี้ก่อนขอไปกราบพระขอพรก่อนขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเมืองเราเรียบร้อยนะคะ ขอให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทุกคนที่เป็นคนดีประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ รวมถึงเราด้วย <laughs> ต่อไปฟ้าเปิดแล้วค่ะ ดาวพฤหัสบดียกเข้าสู่ราศีมีน ได้ตำแหน่งเกษตรก็ถือว่าเทวดาประจำเมืองมีความเข้มแข็ง นะคะมีความ แข็งแกร่งแล้ว นะคะ ก็ เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนับจากนี้ไปนะ ประเทศไทยเป็นประเทศศิวิไลซ์นะคะ ทรัพย์ในดินสินในน้ำจะผุดขึ้นมามากมายเลยทีเดียว แล้วก็ ความมั่นคงทางอาหารของเรานะคะ จะเป็นยิ่งกว่าทองคำอีกนะ จะเป็นยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าน้ำมันอีกก็คือความมั่นคงทางอาหาร ที่ประเทศไทยมีเหลือกินเหลือใช้ นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ที่สุดในโลกก็ว่าได้ประเทศหนึ่ง นะ ก็จะเป็นเรื่องที่เราควรภูมิใจ ไม่ว่าเราจะเป็นคนรุ่นไหนก็ตามนะคะ เพราะภูมิใจในประเทศชาติของเรา นะที่ มีความ ศิวิไลซ์มีความร่ำรวยทางวัฒนธรรม แล้วก็ มี อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มี รากเหง้าทางวัฒนธรรมอันรุ่งเรืองมากว่า 700 ปี นะ สิ่งที่บรรพชน รักษาเอาไว้ให้เรานะคะ เป็นสิ่งที่ ค่าควรเมืองนะ ที่เราจะภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรา นะคะ เอาวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ไปกราบพระก่อน สวัสดีค่ะ